สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 แถมหนึ่งตัว
<laughs> มีแต่ปลาเพิ่นเด้ครับ
ของแท้
กินแต่เพิ่นเอา เห็นหน้าใหม่มาเลยกินดีคัก เบ็ดเพิ่นก็ได้ โอ้ แย่แย่แย่ คนเก่าตกกระป๋องเลย ปลาบ่กินเบ็ด ปลาโดด ระวังมันโดดออกเด้อ ปลาโดด <laughs> ปลาโดดผิดคิวตัวหนึ่งครับ โลกว่า
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 16 17 18 19 20
ของแถม มันธรรมดาได้มาแย่งหมานครับ มาแย่งหมาน มาแย่งเอาปลาโดพร้อม ปลาโดผิดคิวของเพิ่นอีก โลกว่าเกือบ 2 โล โอ้ย คักหลาย คนอีหยังมาแย่งหมาน บ่น่าเอาขึ้นเรือมานำเลย
แบบฟุก แบบฟุก
บ่น่าเอาขึ้นเรือมานำเลย คนหมาน ที่ถุง แข็งที่ถุง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 สอง สาม สี่ 15 16
โอ้
ตัว
คือสิแม่นร้อยแล้วเนาะ เฮาเนาะ โอ้ย เพิ่นมาแย่งหมานเด้ครับนี่ นี่ร้อยแล้วล่ะ อุ้ย เนี่ย ปลาสวยงาม เอาเข้ามาเร็วๆ มันสิเบิด <laughs> แข็งเบิดเลยเด้นั่น มีแค่นั้นเด้นั่น ยังมันเข้าก็บ่าย 2 นึงเด้นี่ เออ ตีไปตีมากัดซ้ำตัวมันขึ้นเมื่อกี้นี่ แต่ว่าขึ้นบนตัวใหญ่ว่ะ โอ้โห ซ้ำตัวมันผิดคิวนี่ ซ้ำกันได้เนาะ
แม่นครับ ซ้ำกัน
โอ้ย เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
อุดดีรัวนะครับ เคบัส แหม สองตัวละเด้อ ผู้เดียวเด้อ ประสูตรก็มา ประสูตรก็มาแย่งเอา มาแย่งหมานไปเบิดแล้ว ปลาโดก็กัดอีก
คิว
เออ คนอะไรมาหมานจังวันนี้นะ
นี่ครับเหยื่อ
เคบัตครับ อุดดี้ ภาพนิ่งด้วย โอ้ แจ๋ว แจ๋ว คนเอียงมาเอาความมันนี่จากผมเบิดมื้อนี้ ปลาสูตรก็เอาว่าซั่น ปลาสูตรก็สิ 120 ละครับตอนนี้ ปลาโดอีกสอง มีแต่เพิ่นผู้เดียว อ่ะ มานับปลายกสุดท้ายก่อนสิเมือครับ ถามความรู้สึกนะครับบัดนี้ ไตมืดพามาเป็นจังได๋ ผ่านบ่ครับ
มานมาน โอ้ ผ่านคักครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30
โอ้ ยกนี้ได้ 30 หลายกว่าทุกเทื่อ
เงา
พี่ปลา โอ้
โอ้ย มีแต่น้ำแข็งบ่จ้า
น้ำแข็งแล้วมึงจะของเก็บออกบ่ละถุงนั่น
น้ำแข็ง
อ่ะ ยกมานับนะหนุ่ม ไปบ่ ยกได้บ่ ยกทั้งหิ้วทั้งหู หิ้วทั้งเสือก เอา เอา
โอ้ย ซื้อน้ำแข็งใส่หลายโพ
แม่นบ่ เทใส่ท้ายเลยครับ เป็นแนวใด ปลาเฮาได้พอ 20 ตัวอยู่บ่ เทเลยครับ เอาไม่หยังนี่ น้ำแข็งบ่
น้ำแข็ง
น้ำแข็งบ่
นี่น้ำแข็ง
โอ้ย ขึ้นนับเบิ่งกันนะครับ เป็นจังได๋ โอ้ อยากเห็นหน้าคนนับเลยเนาะ ขึ้น ขึ้นครับ ขึ้น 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 นับเลยครับ นับแยกมาทางนี้ก็ได้ครับ นับแยกมาทาง เอา นับเบิ่งกันนะ นั่งดีๆ ครับ บ่เจ็บแอวบ่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 8 29 30
ห่วย เจ็บแอวหรอบ่
31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 41 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 31 32 133 134 35 136 137 138 139
โอ้ย บ่ถึง ขาดตัวหนึ่ง โอ้ย 40 ทำลายอีหลีเว้ย ปลาโดอีกสองครับ ปลาโดอีกสอง พีทิว โอ้ พอๆ กันเลยไหม บ่ต่างกันเลย เป็นไงครับ ไตมืด
สุดยอด
140 ทำลายสถิติไตมืดเองเลย <laughs> อ่ะ คนหมานมากสิล่ะครับ มาแย่งเอาเบิดเอารถ โอเคครับ กลับบ้าน